โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนั่นเอง เนื่องจากว่า RoV เนี่ยอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่ค่ะทุกคนเราก็มาอัปเดตกิจกรรมกันสักหน่อยละกัน มาดูกันที่กิจกรรมแรกเลยนะคะ เป็นสกินใหม่ของ Lorion นะคะ Scorching Magma Lorion ตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็นสกินระดับ Limited สีส้มนะคะ ราคาเพียง 299 คูปองค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเราซื้อพร้อมฮีโร่นะคะ 349 คูปอง และก็มีสุ่มด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 9 คูปองเลยนั่นเอง แต่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาลุ้นกันทีหลังนะคะ กับสกินนี้ มาดูกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นสกินของตูเลนทุกคน Spellblade Master ตูเลนสกินนี้เนี่ยเป็นระดับ Mythical นะคะ มันไม่ได้เข้ามาครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเข้ามาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่าสกินระดับนี้เนี่ยก็แอบแพงอยู่เหมือนกันนะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เหมือนกันทุกคนร้านค้าพเนจรสงกรานต์นะคะ มีสกินใหม่ของลิปโป้ด้วยทุกคนเป็นสกินนี้เลยนะคะ Beach Party Lubu ค่ะ การันตีสกินหน้าร้อนใน 100 คูปองค่ะ สกินลิปโป้ตัวนี้นะคะเป็นระดับ Limited สีเขียวนะคะซึ่งมันไม่มีเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนแปลงนะ แค่เพิ่มสกินเข้ามาใหม่เท่านั้นนะคะ ก็ 3 กิจกรรมนี้นะคะ Enjoy จะมาจัดในคลิปนี้คลิปเดียวค่ะ ทุกคนเราไปเริ่มกันที่กิจกรรมของตูเลนกันดีกว่า หลังจากที่เรากดเข้ามาเนี่ยไม่มีสกินอะไรให้เราเลือกเลยนะคะเพราะว่า Enjoy เนี่ยมีไปหมดแล้วค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเราจะเลือกเป็นหินเลื่อนขั้นของ Butterfly นะคะเขาให้เราเลือกได้สูงสุด 3 ชิ้นเท่านั้น คือไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะกับกิจกรรมแบบนี้นะทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ มีให้เราสะสมเป็ดน้อยด้วยนั่นเองนะ เมื่อเปิดครบ 5 ช่องนะคะ ก็เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะลุ้นกันนะคะ Enjoy ขอแวะเติมคูปองก่อนนะคะ แนะนำเพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียงแอดไลน์ไปที่ @golden เติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
มาค่ะทุกคนหลังจากที่เราเติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รอบนี้ Enjoy เติมไปแค่ 3,076 คูปองนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านี่นะคะ ทุกคนตรงนี้เลยนะ แล้วก็เป็นสกินระดับ Mythical ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเติมเข้ามาอีกทีละกันค่ะทุกคน เปิดไปก่อนเลยนะคะ 5 ช่องแรกนะ 81 คูปองกดไปเลยสิคะรออะไร โอ้โห เกลือรุนล้วนนะคะทุกคน และเราก็ไปกันต่อ 5 ช่องรอบที่ 2 นะคะ 295 คูปองไปดิจัดมา โอ้โห รอบที่ 3 นะคะทุกคน 5 ช่อง 455 คูปองไปดี ก็คือครบ 15 ช่องนะคะ กดไป โอ้โห มีแต่เพชรค่ะทุกคน ตอนนี้เราเปิดครบ 15 ช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะได้รางวัลที่เราเปิดครบ 15 ช่องตรงนี้นะคะ แต่ว่าสกินตูเลนยังไม่ออกค่ะทุกคน เปิดกันไปต่อนะคะ รอบนี้ขอ 5 ช่องละกันทุกคน โอ้โห 5 ช่องรอบที่ 4 นะคะ 645 คูปองไปนี้ ก็ยังไม่มาอีกนะคะ เปิดครบไปแล้วนะคะ 4 ครั้งรอบที่ 5 จัดมา 5 ช่องเลยทุกคน รอบนี้ขอให้ได้ skin ของตูเลนนะ โอ้โห ราคา 1,025 คูปอง พระเจ้า โคตรแพง กดไปสิคะรออะไร หูยังไม่ออกเอนจอยรู้สึกว่าไม่น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับคูปองนะคะ ช่องที่ 26 มา 299 คูปอง หูยังไม่มาอีกอ่ะ ช่องที่ 27 นะคะ 339 ให้ตายเถอะคูปองไม่พอค่ะทุกคนต้องแวะเติมคูปองกันอีกแล้วเน่งมาลุ้นกันต่อนะคะ หลังจากที่เราเติมคูปองเข้ามารอบที่ 2 นะคะ ช่อง 27 ค่ะ 339 คูปองจัดมา มาหรือยัง มาหรือยัง โอ้โหยไม่ออกสักทีวันเนี่ย ช่องที่ 28 ค่ะ ทุกคน 389 นะคะ รอบนี้เปิดไป โอเค มาสักทีนะคะ ตูเลนออกช่องที่ 28 ค่ะทุกคน ทุกคนมาคำนวณกันก่อนนะคะ 28 ช่อง Enjoy หมดคูปองไปทั้งหมดเลยนะคะ 3,528 คูปองค่ะ ใครที่เปิด skin นี้แล้วเสียเท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ทุกคน Enjoy เสียไป 3,528 คูปองนะคะ ไม่ถึง 4,000 นะ มากดรับรางวัลกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ได้เป็ดน้อยมา 5 ตัวทุกคน และก็ได้ skin limited มา 1 skin นะคะ และมาพร้อมกับท่าเต้นของทูเลนนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนรางวัล1 skin ที่เราสามารถเลือกได้นะ Enjoy ไม่มี skin ของนาคอสพอดีเลย ก็เลือกไปเลยค่ะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้คือเล่นไม่เป็นบอกเลยแค่นี้แหละนะคะและมาดูในส่วนท่าเต้นของตูเลนกันมั่งดีกว่านะคะ โอเคขาด1ท่าเต้นอยู่พอดีก็เลือกไปเลย และอันสุดท้ายของเราค่ะทุกคนเป็น skin ของตูเลน
The stars guide me.
นี่ค่ะทุกคนได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็น skin ระดับ Mythical นะคะ ทุกคน 3,500 คูปองถือว่าถูกนะสำหรับ Enjoy อ่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย skin ระดับนี้ 4,000 5,000 6,000 up ขึ้นไปนะคะ Enjoy คิดว่าที่เราได้มาในราคาไม่แพงมากเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะเป็น skin ที่เก่าแล้วนะคะทุกคน นี่มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์และเราก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็นร้านค้าพเนจรสงกรานต์นั่นเอง มาค่ะ ทุกคนมีเป็ดน้อยด้วยนะคะ เริ่มต้นที่1คูปองก็กดไปเลยสิคะรออะไร โอเค โอเค อะไรไม่รู้นะคะ สาดให้มันเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เอ็นจอยจะมาเอา skin ของลิโป้ตัวนี้ทุกคน แล้วก็มาเก็บเป็ดน้อยด้วยนะคะ เพื่อเอาไปแลกรางวัลนั่นเองอุ้ยได้อะไรมาด้วยวะเนี่ยเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปจัดไปค่ะทุกคนกดไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่าการันตีใน 100 คูปองนะคะ เราจะได้ 1 skin นั่นเอง ก็คิดว่าน่าจะเป็นของลิโป้นะคะ นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้ว นี่นะคะ เป็น skin ของ Lippo Beach Party นะคะ ก็จะเป็น skin คล้ายๆกับอีกหนึ่ง skin นะคะ เป็น limited สีส้มหรือเปล่าเอนจอยไม่แน่ใจนะคะ คล้ายกันมากแค่เปลี่ยนสีค่ะทุกคน มาเรามาดูรางวัลกันก่อนนะคะ ที่เราได้มาเมื่อกี้เลยสาดให้มันนะคะ เป็นกล่องนี้ได้มา 5 กล่องทุกคน ข้างในมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย นึกว่าจะให้เป็ดน้อยที่ไหนได้ ชิ้นส่วนฮีโร่ไม่เอาคือแบบ Enjoy มีครบแล้วอะผ่านไปแล้ว 2 กิจกรรมนะคะ ขอมาต่ออีกที่ 1 กิจกรรมนะคะ เป็นวงแหวนเวทนินจาที่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนนะคะทุกคนกดเข้ามาดูก่อนนะ มันมี 2 skin หลักๆเลยเนี่ย เป็นของไฮยาเตะแล้วก็ไอรินั่นเอง นี่ค่ะทุกคนเข้ามาดูก่อนเลยนะคะ Enjoy เนี่ยมีเกือบครบแล้วนะคะ ขาดแค่ 1 skin เท่านั้นนะคะ ก็จัดเลยละกันทุกคนนะคะ เอาให้มันครบๆไปเลยสำหรับ skin นี้ใช้ 13 เหรียญเพื่อแลกนั่นเองปะจัดเลยละกันนะคะ ก่อนอื่นไปซื้อ item ที่ร้านค้ากันก่อนค่ะทุกคน ลดราคาอยู่ตอนนี้นะคะ จัดไป เปิดไปเลยค่ะทุกคน 5 ชิ้นแรกของเรานะ ต้องการแค่ 13 ชิ้นเท่านั้น ออกง่ายหรือเปล่า อุ้ย ออกชิ้นเดียวเองเหรอ เอนจอยขอกดไปแค่ครั้งเดียวละกันทุกคน เผื่อมันจะออกดีนะคะ จัดมา ไม่ออกว่ะ ก็คือกล่องละ 10 คูปองนะคะทุกคนนี่ไงมาแล้ว 13 ชิ้นน่ะ โอเค รอบนี้มาที่ 5 ชิ้น 5 กล่องนะคะ 5 กล่องก็ 50 คูปองนะทุกคน 3 ชิ้นค่ะ รอบนี้ได้อยู่ เปิดอีกสักหนึ่งรอบ โอเค 3 ชิ้นตอนนี้มาแล้ว 8 ชิ้นค่ะทุกคน 8 ชิ้นแล้ว โอ้ย ออกยากจังวะ ชิ้นเดียว ไม่ออกเลย กด 5 ครั้งต่อนะคะ เกลือจริง โอ้โห ไม่ไหวนะจริงๆ ทุกคนออกชิ้นเดียวอ่ะ ตอนนี้ขาดอีกแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะทุกคน ไป ขอทีเดียวเลยได้ไหม 3 ชิ้น 3 ชิ้นจงออก โอ้โห แค่อีกชิ้นเดียวเองนะ ก็ไม่ยอมให้นะคะ เปิดครั้งเดียวก็ได้ จังหวะนี้ ต้องออกแล้ว เฮ้ย ชิ้นเดียวเองอะ ลีลาเหลือเกิน นั่นแหละสวยครบสักทีนะคะทุกคน ไป เอาไปแลกกันดีกว่านะคะ สำหรับ skin ของไอริตัวนี้ทุกคนจัดไป
Ninjas always find a way.
มาและในที่สุดเราก็มีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและมาต่อกันที่กิจกรรมสุดท้ายนะคะเป็น skin ของลอเรียนตัวนี้เอนจอยขอไม่สุ่มละกันทุกคนนะคะเพราะว่าเราจัดมา3กิจกรรมแล้วค่ะทุกคน skin นี้เอนจอยขอซื้อไปในราคา299คูปองก็ซื้อไปเลยนะคะจังหวะนี้
The world belongs to black magic and me.
รอบนี้มาเป็นแบบเพลิงไฟค่ะทุกคนเพราะว่า skin ก่อนหน้านี้เป็น skin แบบว่าสีน้ำเงินไง นี่นะคะทุกคนเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะคะที่เอนจอยบอกไปตอนแรกเลยก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์ skin แล้วก็เอฟเฟกต์ skill กันดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะทุกคนเป็น skin ของลอริออนนะคะโอ้โหแค่เดินธรรมดานี่ก็มีแบบเอฟเฟกต์เปลวไฟแล้วนะคะเป็นลูกเลยนะคะมาดูกันที่ skill แรกค่ะทุกคน
Let the people see how this world truly
นี่นะคะก็จะออกเป็นแบบสีส้มๆแบบนี้เลยนะ โคตรเท่ค่ะทุกคนสำหรับ skill ที่2นะคะทุกคนเอาจริงๆจอยก็เล่นตัวนี้ไม่เป็นเหมือนกันนะ นี่ไงเป็นการพุ่งเข้าไปนะคะ งงเหมือนกันเด้อตัวนี้ก็เล่นยาก จริงๆ <laughs> โอเคนะทุกคนเอฟเฟกต์มันก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ ulti นะคะทุกคน
The age of black magic.
ก็ประมาณนี้นะคะเป็นการยก โอเคก็แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าจอยก็ไม่คุ้นกับตัวนี้เหมือนกันมาปิดท้ายกันที่ skin ของตูเลนตัวนี้ค่ะทุกคนเป็น skin ระดับ Mythical นะคะเท่าที่จอยรู้มานะทุกคนมันก็จะเปลี่ยนทั้งเสียงฮีโร่แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ skin นะคะดูดิทุกคนขนาดยืนนิ่งๆนะคะยังยืนควงดาบเลยนะคะจังหวะนี้มาดูกันที่ skill แรกค่ะทุกคนความเสียหาย โอ้ประมาณนี้เลยทุกคน โคตรเฟี้ยวนะคะเอฟเฟกต์มันแบบสวยจริง ชอบอะสำหรับ skill ที่ 2นะคะทุก
The sun
คน
and the moon.
เฮ้ย
This is my home.
เอาจริงๆป้าเป็น skin ที่เก่าแล้วแต่ว่า รู้สึกว่ามันเท่นะทุกคน เท่มาก นะคะ นี่เลยทุกคน คือแบบคือชอบเลยอะเรามาดู ulti กันบ้างดีกว่านะคะทุกคน นี่เลยโอ้โห ulti มันไม่ค่อยแบบ อลังการสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ย เท่เท่อยู่ มาดูท่าวาร์ปกันบ้างดีกว่านะ skin นี้ก็จะแบบเน้นที่ดาบเลยค่ะ สำหรับท่าเต้นที่เราได้มาเมื่อกี้ทุกคนเป็นท่านี้นะนี่ แบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าไม่เข้ากับ skin เลยนะคะท่าเต้นแบบฮิปฮอปมากนะโอเคค่ะทุกคนก็มีเพียงเท่า นี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์กระทืบไลค์กันรัวๆนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคลิปนี้จัดไปหลายกิจกรรมเหลือเกินนะคะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะคะสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
I let my sword do the talking.